100
กลับรถมาแล้วทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกับ
จายา เท่ากับ 2
ลุมพินี
จายา
อันนี้เป็นลุมพินี
รวมครับ
นี่ทางเข้า Selection
ทำงานกับสยาม Selection 1 เดือนครับ
อยู่ข้างปั๊มบางจาก
1 เดือน นะครับ
บิ๊กซีตรงนี้เข้ามาจะเป็นแบบ
ได้เงินเท่าไหร่ครับ
แล้วก็ตรงเข้าไปเลย
ได้เงินเท่าไหร่ฮะดูนะ เฟสแรกได้เงินสด 5,000 นะครับเฟสแรกได้เงินสด 5,000 นะครับได้เงินเอา 5,000 บวก 5,000 เท่าไหร่บวก
บรรยากาศ
5,000 บวก 25,000 25,000 นะครับ
ตรงเข้ามาก็จะเห็น
บวก 45,000 นะครับ
ตึกที่เป็นแก้วๆแบบนี้นะคะแล้วจอดตรงข้างๆตึกได้เลยจะมีที่จอดรถ ตรงนี้ เลี้ยวเข้าไปจอด